พื้นล่างจะเสร็จแล้วครับ พื้นล่างก็เสร็จแล้วนี่ เหลือแต่ช่างมายิงระดับหรือเปล่า จานชูครับ ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ อู้ งานนี้อาจารย์ชูครับ เจองานยากแล้วครับ เพิ่งโกยไปเองครับดินพังลงมาอีกแล้วดู อู้ ดูพังลงมาครับ ป๊าด งานยากแล้วครับ อาจารย์ชูครับ ต้องประสบการณ์ล้วนๆตอนนี้เขาก็ยังสูบน้ำไม่ขึ้นเลยนะไม่รู้เครื่องสูบน้ำเป็นอะไรครับผม ชูบอกไม่รู้จะทำยังไงครับ ดูอะขนาดคนเดินพี่น้องดู รูปดับรูปดับเลย งานนี้มีความเสี่ยงครับแต่มันก็ทำยากอะครับเพราะมันเป็นแบบดินทรายข้างล่างเป็นดินทรายหมดเลยนะ ทรายขี้เป็ด ล้วนๆครับ ขนาดดูข้างๆวะ ข้างๆยังถล่มแล้วครับดินถล่มแล้ว ดูนู่นนะครับ ดูมันไหลมาเป็นอันนั้นหมดเลยนะเป็นเลนหมดเลยครับ เป็นขี้เลนหมดเลย พี่ดินถล่มแล้วนั่นน่ะ ฮะ เยี่ยม ทำไมบอกว่าเยี่ยม ทำยากเนาะ ทำยากไหม ใส่หัวอย่างเดียว นิสัย จะคิวอีก เหลือแค่โกยตรงนี้นะครับนี่ โกยขึ้นกองไว้แบบนั้นครับนั่นโกยแล้ว อือ ปาด น้ำก็ซึมตลอดครับ ดูอะรถขนาดรถยืนยังนุ่มดำนุ่มดับนุ่มดับอะ จานชู ดูทำหน้าตา ดูทำหน้าตาแล้วแบบทำท่าตาซีเรียสมากอะ แกบอกว่าปล่อยไว้งั้นแหละอยากพังก็พังไป เสียเวลาครับโกยต่อหน้า โกยไปข้างหน้าต่อไปครับอู้ จานชูยืนดีๆด้วยนั่นน่ะ อันตรายอันตราย อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวครับหรือว่ามาร์คซิกนะครับผม control ด้วยจานชูครับ ติดตามภารกิจเจ้ายักษ์เขียวครับผมการทำ อาฝายครับ ดูอะตรงนั้นน่ะมาไม่ได้เลยครับตรงนู้นครับ ยุบอย่างเดียว ดินถล่มแล้วจานชู ดูสะเทือนไปหมดเลยครับ ดูอะ ดินถล่มครับ ดินพังแล้วจานชู นี่แหละครับมันก็ต้องพังครับเนื่องจากว่าน้ำมันดันออกเนาะ มันซึมข้างบนนะ เครื่องสูบน้ำก็ ไม่รู้เป็นไรครับ ไม่ขึ้น ดูครับเริ่มพังแล้วดิน นี่พื้นล่างก็น่าจะประมาณนี้ครับให้เขามายิงระดับให้ครับ พื้นล่างอาจารย์ชูน่าจะเอาประมาณนี้นะ ร้อนมาก เครื่องสูบน้ำสูบไม่ขึ้นครับ ผู้สะเทือนถึงนี่เลยไหม อาจจะจอดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ